วันนี้ผมอายุครบ 32 ปีแล้วจะมารีวิวชีวิตให้ฟังกันนะครับ ได้ใช้ชีวิตมา 32 ปี เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่ขึ้นเยอะ ยังไม่เคยแต่งงาน แต่ก็ไม่ได้โสดแล้วนะครับ มีแฟนที่คบกันมาตอนนี้ก็ 10 ปีแล้ว ส่วนตอนนี้มีอะไรเป็นของตัวเองแล้วบ้าง ก่อนหน้านี้ครับเคยมีรถยนต์ที่แม่ซื้อให้แต่ตอนนี้ผมขายกินไปแล้วนะครับเหลือแต่มอเตอร์ไซค์ <laughs> ล้อเล่นนะครับ จริงๆกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อยี่ห้ออะไรดี ส่วนบ้านที่อยู่อาศัยตอนนี้ก็พักอาศัยอยู่บ้านแฟนนะครับ หน้าที่การงานตอนนี้ก็เรื่อยๆนะฮะส่วนเงินเดือนก็พอใช้มั้ง แต่ผมก็ยังโชคดีนะครับที่มีรายได้เสริมต้องขอบคุณทุกๆ คนนะครับที่ให้การสนับสนุนในการทำคอนเทนต์บนแพลตฟอร์มต่างๆของผมนะครับรวมถึงคำติชมต่างๆ ที่ทำให้ผมได้พัฒนาตัวเองขึ้น และก็มีรายได้เสริมจากตรงนี้ด้วยนะครับและก็อยากจะขอบคุณตัวเองนะครับที่มาได้ไกลขนาดนี้ถึงไม่ใช่จุดที่ไกลที่สุดนะครับแต่ผมก็ภูมิใจในความขยันของตัวเองนะครับไม่ได้ง่ายเลยนะครับที่จะทำงาน2อย่างไปพร้อมกัน ตอนกลางวันรับราชการนะครับพอเลิกงานมาผมก็มาถ่ายคลิปคิดคอนเทนต์ถ่ายเองตัดเอง แต่ก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นรู้สึกดีมากครับเวลาทำคลิปแล้วมีคนชอบคลิปเรานะครับเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องสุขภาพนะบอกเลยว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงปวดหลังนะครับพอตัวเองอายุเข้าเลข3เท่านั้นแหละรู้เลยนะครับส่วนเหล้าเบียร์ตอนนี้ก็จะพยายามลดให้น้อยลงนะครับเพื่อสุขภาพในอีก 10-20 ปีข้างหน้าไม่รู้จะเป็นยังไงถ้าโมตอนนั้นมึงอายุ 50นะแล้วสุขภาพมึงแย่ป่วยติดเตียง จะบอกมึงว่ากูขอโทษที่ทำงานหนักใช้ร่างกายไม่ทะนุถนอมเลย แต่ถ้ามึงแข็งแรงดีนะก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่กูขยันวันนี้ก็เพื่ออยากให้เรามีกินมีใช้ไม่ลำบากในวัยเกษียณนะเว้ยเพื่อน